สำหรับ coin ถูกๆ ไปที่ ยู โฟร์ จี เอ็ม ดอท คอม นะครับ ใช้โค้ด สี่ จี ไอ เพื่อลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี coin FIFA สิบห้า บนเครื่อง พี เอส สี่ Xbox One แล้วก็ พี ซี นะครับ แถมยังมีไอเทมเกมอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อย่าลืมใช้โค้ด สี่ จี ไอ นะครับ อ่า สวัสดีนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับผมก็มานะครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มี chinnamohd มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ
มา
สองสอง นะครับ
สองสองกับกับคนอื่นนะเออ
อ่า กับคนอื่นนะ แรงค์ทีมผมนะ ทีมผม
โอเคฮะพร้อมแล้วชวนเลย
โอเค
ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆที่ได้เจอกับเราแล้วดูคลิปนี้อยู่ก็ทักทายกันได้นะอืม
มึงชื่อทีมชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
แอนตี้ chinnamohd ไง
ไม่มีอ่ะ
ในขับอ่ะ
กูไม่ยังไม่ได้อยู่ขับเลยเว้ย
อ้าวกรรม
มึงอินไว้กูมาไป
โอเคพร้อมไปผู้แข่งทีมแรกของเราเจอแรงเท่าๆกันนะน้ำเงิน
อืม พอไหว พอไหว
ดูทีมเขาสิ
โอ้ซาบีเอ็กไอเราเจ็บว่ะ
อย่าไปกลัวเรามีปิโลอยู่
ไม่เป็นไร เรามีมิกิตยัน เพิ่งบวกเจ็ดติดมาใหม่ๆนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปแวะเข้าไปดูได้นะครับ
คิทยานด้วย
ที่ช่องผมนะครับ
อืมดูทีมพี่ฟานี่โคตรโฉดล็อบเบนบวกสิบสี่บวกห้าด้วยอ่ะผมใช้บวกสามเอง
ไหนๆ
ดีนะเราเป็นเราเราเป็นปีนี้ดีนะ
ดีครับ
เราเป็นสิบสี่อ่ะ
ช่วงนี้ขอนำทุกท่านไปที่โอ
มา
อ่ามา
ครับ ผมมณิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์รัตน์ร่วม
ปาบ
โอ้ผมไม่ได้เล่นนานนั้นเนี่ย
บรรยายครับ
ปุ่มอาจจะงงๆนะครับ
ฮีโร่เนี่ยผ่านบอลแม่นอยู่แล้ว
สวยอื้อหือจ่ายบอลแต่จริงๆนะเกมนี้แทงยากกว่า
โอ้โห
fifa 15นะเพราะว่ามันชอบเขาเน้นหยอดกันนะเกมเนี้ย
พ็อกบา
ไป
โมลาต้าอาเยนลอบเบน
อาเย็นนะครับ
หยอดเลยหยอดเลยอุ้ย
อย่าพึ่งดิใจเย็นสิครับคุณ
เข้าบอลทีมชาติแล้วครับป้องกัน
นี่ไงนี่ไงโถ
สิดีมากครับ
เอาอะไรอ่ะโอ้โห
มันจอดไม่ได้ใจเย็นครับใจเย็น
ล้ำหน้า ต้องให้พี่ฟางก็ปรับตัวนิดนึงนะ
ใจเย็นๆ อาแซน อาแซน อาแซนเวนเกอร์ ใจเย็น
โมลาต้า
อองลีครับ
เจ๊แหวงอุ้ยโอ้โหติด
โอ้ย
เข้าไปแล้วครับ
นิดเดียวไปไปไปนั่นแหละถ้าลูกนี้
การ แต่ไม่แย่งบอลคืนกลับมา
โอ้โหโกเขาเขาอ่านเกมครับยังอ่านหนังสือไป
เข้าบอลได้ดีนะครับเข้าบอล
นี่ครับเอฟล่าเอ็กไอ นะครับ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
นี่ครับ
สวยโอ้โหอ้าวได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่
การผ่านบอลนี่ดูจะน้ำหนักไม่ดีครับพวกเขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับถ้าหวังที่จะชนะเกม
เยี่ยมเปิดเลย
ดูนะครับกองหลังป้องกันได้ดีครับ
อือหือ
กับบอลที่พยายามเปิดเข้ามาตรงกลาง
Yes ลูนะฮะดูจากชื่อแล้ว Yes ลู
คริสเตียโนโรนัลโด ไม่ง่ายเลยนะครับที่นักวิจารณ์จะวิจารณ์ได้ถูกครับ
โอ้โหปิโล
โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว
นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ต้องหยอดเอานะเกมนี้
ระวังมากครับ
แต่ใส่สั้นไม่ค่อยได้
ใช่ครับ
พวกเขาเสียบอลอีก
เปิดเลยโอ้
เขาทำดูเหมือนง่ายเลยนะครับแต่จริงๆแล้วยากมาก
โอ้พี่ฟานครับเลี้ยงจนลูกจบปริญญาโทแล้วครับเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็นมันไม่มีตัวเปิดครับไม่ต้องห่วงครับผมจ่ายบอลดีครับเดี๋ยวดูครับ
จ่ายบอลดีด้วย
โมราต้าเทอรี่อองรี
นี่ดูดูการเปิดบอลโอ้โหทำฟาวล์
เล่นได้เยี่ยมมากครับผ่านบอลก็ดีครับเท้า
โอ้พี่ฟานเสียบอลตลอดดูนะคุณผู้ชมนะ
เบล
ชินาโมขี้บ่นนะเนี่ย
เกมได้ไม่ดีครับ
ใช่เป็นพวกแบบเขาเจาะเราไม่เข้าเหมือนกันนะ หลังเขาแข็งอะ
คริสเตียโนโรนัลโด
สวย
การตัดบอลนั้นทำได้
อ่ามามามา
สวย
ทีมของเขา
สวย
โอ้โหคุณไม่วิ่งเลยอ่ะ
อืม ผมบอกเลยว่าการยิงฟรีคิกผมยิงไม่ค่อยเป็นแต่ผมจะยิงให้ดูนะครับว่าปีโลเขายิงกันยังไงป๊าบ ป๊าโอ้โห
แล้วยังเข้ากันอยู่
คุณยิงได้อ่อนมากอะไรวะเนี่ย
ครึ่งแรกครับ
โอ้โหพี่ฝ่าต้องถามเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าผมจะให้พี่เขายิงนะครับผมจะไม่ยิงนะฮะ
ก็คงไม่มี
ผมรอ
โอ้มาดูมันกระแดะใส่เราดูมันกระแดะใส่เรา
รอดูบ้าง นี่ไงได้อยู่
อาเยนล็อบเบนเอาได้ยิง
ซ้ายโอ้
โอ้ยนิดเดียวเพราะผม
ซ้ายใครอ่ะ
ได้มากๆ
ผมเล่นแมนนวลนะโรเบนเล่นแมนนวลยิงไกล
นำ
โอ้
ดี
ทั้งหนึ่ง
ปาบเตะไปก่อนครับแต่ฟาว
เป็นฟรีคิกแมนยู
อาจารย์ถนอมนี่ไม่เคยเป่าเข้าข้างเลยนะ พ่อ
พ่อ
บอกว่าไหว้พ่อสิลูก
ไม่เจอยังไม่เจอ เฮ้ยทำไมสงสัยมันเป็นช่วง มันคงคิดถึงเรามันคงคิดว่าเราเป็นพ่อมันอะนะ
อ๋อ
นะมันเรียกไงพ่อ
พ่อ
พ่ออย่ายิงลูกเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมตอบมาหน่อยก็ได้
ลูก
ใจดี
ฟรีคิก
บอกมาดิลูก
ดีครับ
ผมผมพิมพ์ทางไทยไม่ได้ไง
ทำให้ดูเหมือนง่าย
<laughs> พิมพ์ อังกฤษไปแล้วกัน
Yes my son โคตรเกรียนเลย
<laughs> ว่าไงพ่อลูกลูกพ่อ ยอดเยี่ยม
นี่ไงโอ้โหอย่างรออะไป
โอ้โหบอลมันตกพื้นอ่ะ
เห็นข้างบนไหมครับโอ้ยนี่แหละ
ที่อองลีศูนย์เจ็ดนี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ไม่ดูการจ่ายบอลของเทพฟานนะครับ
นะฮะ เทพฟานใจบอลเอาเครดิตใหญ่เลยโห
โอ้ดูมึงดูมึงดูโอ้โหพอดีอ่ะ
และก็ดีใจแบบไม่สนใจ
แล้วมึงดูมึงงกมากอ่ะ
โอ้ถ้าผมจ่ายพี่แล้วถ้าพี่
ดีแล้ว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 
เดี๋ยวมันไม่อ้าว
นี่คือส่วนหนึ่งของเกมครับเราอยากเห็นดูเหมือนจะ
กิ้งไปแล้ว มันเป็นอะไรของมันนะทำไมมันหัวร้อนจังเลยไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย
ครับแต่สุดท้ายได้ฟรีคิก
ก็มันคิดถึงพ่อไง
โอ้เน้นด้วยแสดงว่า
ต้น ทำได้ดีครับ
สังคมฟีฟ่านี่ก็เป็นสังคมที่ค่อนข้างเกรียนนะครับคุณผู้ชม เกรียนเยอะนะว่าไหม
เยอะตลอดอะ
แต่มุมของ
ผมว่านะอันดับหนึ่งนี่มานี่ต้อง แอล โอ แอล นะเสาสองเลยครับเอาไปรอเลยนั่นน่ะฮูเมล
นี่นะนี่นะ
อ่า เสาสองเลยครับคุณ
นี่ไงมาแล้วพอกบา
โอเค
ยืนรอแล้ว ปาบโอ้โหชงดิอย่างงี้
กลางนะครับ
แต่ว่า
หยอด
โอ้ย
พอดีเลยเนี่ยเป็นไงต้องชมคนจ่ายนะครับแต่ดูคนยิงครับ
โอ้ยดูมัน
โอ้ยลูกโทษ
กรรมการ
อาจารย์ถนอม โอ้โห
นี่คือผู้เล่นกำลังสำคัญของทีม
ทำการถ่วงเวลาเอาเหลืองไปกินอาจารย์ถนอมบอกคาลิกคุณกระเทียม
นะครับแต่ว่าโดนใบเหลือง ใช่แล้วครับ นี่อาจส่งผลต่อการเล่นของเขาซะแล้ว
แล้วผมเป็นคนยิงได้ไง อย่างปิโลนี่ต้อง
อย่าอย่าชิปอย่าชิปครับหลุยเอลิเก้มันรู้ทาง
ทำไมอ่ะ เดเก้รู้ทางเหรอยิงซ้ายไปดี
โอเค
เล่นอะไรดี
ท่าเหินเวหากันเลยครับ
วี
นี่จะต้องเป็นฟรีคิกแน่นอนครับและเป็นการสร้างโอกาสสุด
นั่น แดงไปแดก เกมนี้มันไม่มีความแบบว่าสมเหตุสมผลเลยนะเสียบข้างหลังแบบเต็มๆขนาดนี้
โดนไล่ออกสำหรับตัวหลักของพวกเขานะครับ
อืมให้ใบเหลือง
เขาต้อง
เออให้ใบเหลือง
มาก
อ่าแล้วคุณก็ไปจ่ายบอลมั่วซั่วนะ
นี่ นี่ไงผมวางแผนไว้แล้ว โอ้แล้วคุณก็ยิงมั่วซั่วนะ
ผมไม่ยิงมั่วซั่วผมเห็นมันสองศูนย์แล้วไง
จบแล้วนะครับ
<laughs> เด็กของเพื่อนผมผมไปเลย
สอง
อ่าแมตช์แรกนะครับเราก็สวยงามนะครับ
<laughs> จบไป
ชนะด้วยการ
จ้าสองศูนย์งามๆจากการยิง
ต้อนคู่แข่งแบบนี้ถือว่าสุดยอดมาก
เราต้อง
คนละลูก
เกมออกมาแบบนี้
เซลฟี่ซะหน่อยครับ
เพราะพอคู่แข่งทำได้ก็เน้นเกมรับแน่น
เซลฟี่คือ ทำทำไง
แบบนี้เจาะ
อ้าวถ่ายรูปครับ
ยากมากครับ
ถ่ายรูปนะ
นี่เป็นฟุตบอลที่สนุกน่าตื่นเต้นมากๆนะครับหวังว่าคุณผู้ชมนั้น
บอกเลยว่าแบตจะหมดด้วย อ่ะเซลฟี่บ้าง
สนุกสนานไปกับเกม
มา
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้คุณวิศักดิ์นินกัดและผมดิศรพึ่งยา
เซลฟี่ทำไมวะถามจริง
คุณผู้ชมก่อนครับ
อ้าวก็กูอยากเซลฟี่อ่ะทำไมอ่ะ
โหดด้วยนะฮะ antihero มันอย่างเงี้ยครับ
มาครับ
มาครับมาครับเขาหลับไปแล้วตอนนี้
ใช่
เฮ้ยมันทีมเดิมนี่หว่า <laughs> เจอทีมเดิมว่ะ
อ้าวอ้าวอิบบาสิบเอ็ดลงไปเลยไหม
เอาเลย
อะไรอ่ะ มันเขียนอะไรมาวะแม่มึงอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวดูเดี๋ยวอ่าน
ใจร้ายนะคนพวกนี้ใจร้ายนะพูดจาไม่สุภาพเลยอ่ะ
ใช่ จาไม่ดีไป
เฮ้ยเรา
วีรศักดิ์นิน
เราอย่าไปคิดมากมันเป็นเรื่องเกมของจริงเขาคงเป็น
ใช่ครับ
บอลเกมนี้สนุกแน่นอนเลยครับสลาตัน
เด็กมีสัมมาคารวะแหละ
ใช่เปล่า
อิบราฮิโมวิช
ดูอย่างพี่ฟานดิ
สัมผัสบอลได้ดีครับ
อุ้ยโอ้โหเตเวสเข้าไปเขาโกงแบบนี้โอ้โหโดนเบียดกระเด็น
ลงแบบนี้แข่งก็ลำบากนะครับ มาโกลอยส์ ต่อบอลกันดีเหลือเกินเหมือนจะ
ไปเสร็จบุฟฟอนเอ็กไอ
วัดเลย
ไป
โอ้โหย
โอ้โหอาจารย์ถนอม
อาจารย์
อาจารย์ถนอมไม่ให้ฟาวอีก
ต่อนะครับจังหวะนี้
ไปนะครับอีบา
อย่างหนักหน่วงครับ
กลางก่อนเออ
นี่นะครับอิบบา
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง
อิบบาคุณทำอะไรอะครับเลี้ยงเข้ากลางไว้ให้เขาอีกโอ้
อ้าวฮะ <laughs> มัวแต่มองข้างในครับเพลินไปหน่อย
เขาปะทะดีครับ
นี่สวยงาม
เตเวส
ป้าบอีบา
สลาตันอิบราฮิโมวิช
สวยผมจะหยอดแล้วนะหยอดแล้วนะ
โก้ นี่เป็นเกมที่รับส่งเขาป้องกันจังหวะนี้ครับบอลยังอยู่
สวยมาก ปะโอ้โห โอ้โห
และเขา
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
สามครั้ง
มันโกง
<laughs>
ดูนะครับดูหนึ่ง
สอง
สอง สามมันโกงนะครับนี่คือมันโกงนะครับ
โอ้ กี่
ยังเท่ากันอยู่ครับเอาละครับถึงช่วงวิเคราะห์เจาะลึกแล้วนะครับจบ
ลูก นี่ดก
สิบห้านาทีแรก
อะไรวะมันคนไทยไปเนี่ยโรฮิงญาเล่นฟีฟ่าพวกเราอยู่ปะวะเนี่ย
วอตวอตเลยวอต
คุณอดิศร หาโอกาสยิงประตูกันไม่ได้เลยเหมือนกัน
นิโก
กูขาวกว่ามึงอีกตีนกูยังขาวกว่าหน้ามึงเลยพูดอะไรมั่วซั่วเนี่ยเย็ดรู
ขอให้เขามาเห็นคลิปของเรา
ลูกนิโก
ขอขอบอก
ก็แสดงว่ามันมันบอกตัวเองดิว่ามันเป็นลูกนิโกเพราะมันบอกเราเป็นพ่อไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เออลูกนิโกไม่
อยู่ในครึ่ง
พ่อขาว
ก็ยังเข้า
ใช่พี่ไม่ดี
พ่อพ่ออิตาลีจีนกับกับไทยจีน
ตอนนี้น่าการเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยน
หลุยเอริเก้ก็มั่วซั่วเนี่ย
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
กูว่าหลุยเอริเก้อายนะมีเพื่อนอย่างเย็ดรูเนี่ย
มั่นใจเลยนะครับ ว่ามันจะ
เย็ดลูเย็ดลูเย็ดลู
พ็อกบา
ไม่ได้เย็ดลู
โก้
เออาร์นี่พี่ฟานนี่ก็จะลงรูเลยนะครับเนี่ย
เวส
สวย
ดูคนจ่ายบอลครับแต่ดูนะครับอีกคนนึง
นี่ผมได้แล้วนี่ผมได้อยู่มันว่าทีมทุ่มเท อันนี้มีเขาซ้ายยิงแรงๆไหมทีมเรา
ไม่มีอีกเอาเอาเปียโรยิงก็ได้ เปียโรยิงดี
ยิงเหรอ
เออ
เดี๋ยว เปลี่ยนไม่ทันแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกที
อีกทีคอมยิงแน่มึง
ฐานดิเชื่อหมอเชื่อหมอ
ลีลาเยอะ เหมือนตอนมึงตีบวกอะแตกตลอดเนี่ย
เอ้ยตัว
ลีลาเยอะ
ตัวที่ผมตีติดก็มีอือ
ตอนนี้
โอ้โห
หือ
ไม่ใกล้เคียงเลย
ได้เสียว โอ้
ลุ้นแล้วนะครับ
เย็ดลูเย็ดลู
เย็ดรู้เย็ดรู้อีกแล้ว
เย็ดลูเย็ดลู
เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวบ้างไหม
ได้ได้ให้เขาหัวร้อนนิดนึง
เอาทีเด็ด
เป็นบอลของพวกเขาครับตอนนี้เข้ามาตัดบอลแล้วครับ
ไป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 
คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
หยอด
โอทราฟฟอร์ดใครก็รู้จักก็ได้ครับ
โอ้โหหันหลังทำไมปิโล
เราจะเสียประตูแล้วเขาไม่ให้เสียดายแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยคุณทำอะไรอะ
เป็นอะไร มันเป็นอะไรกันมันวิ่งชนกันนะเห็นไหม
เลวันดอฟสกี้ และนี่เอเล่เดลอสซี่
นี่ไง โอ้
เตะอัดหน้าแม่งเลย
ทำ ทำอะไรก็ติดข้างล่าง
บอลคนที่มีบอลนั้นได้รับแรงสนับสนุนเพื่อนเยอะเลยครับพ็อกบา
โอ้ย ได้อยู่ ปึ๊บ
เห็นอีตู่เปล่า
เห็นในตู้อยู่แต่มันโดนดัก
อีตู่เตี้ยคุณก็เปิด
ผู้ตัดสิน
อีบาสูงคุณก็ส่ง
เลี้ยง
ต้องต่อเวลาพิเศษ
แล้วแหละผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรสวนทาง เพราะว่า
ทั้งสองทีม
มันไม่เหมือนใครไง
นั้นครับทั้งสองทีมก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่ครับมาตอนนี้ดูเหมือนว่า
ปึ๊บ ปับ
ไอ้มันอุดเรานะเนี่ยมันอุด
โอ้
นั้นจะเหนื่อยเมื่อยล้า
นะเนี่ย ดูดูหลังมันดิ
อุดดิมันรอสวนน่ะ
พิเศษครับซึ่งเริ่ม
มันมันเคยแพ้เราไง
มันรอสวนแม่งเนี่ยจริงๆนะไปซื้อก็ได้ห้าสิบบาทเองที่สวนอะ
ทุ่มของยูเวนตุส
ร้านขายยามีทั่วไป
ว้า ห้าบาทสิบบาท
แมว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 
ไปเฮ้ยถ้าเกิดว่าสามเกมที่เราอัดแล้วเจอคนสามไอทีมนี้สามเกมนี่เป็นคงอะไรที่น่าเบื่อมากเลยเนาะ
จังหวะผ่าน กองหน้าผ่านไม่ เอโต้
ไม่เบื่อหรอกก็สนุกดีเอ้ยอะไรอ่ะมึงส่งดีๆหน่อยดิกูไม่คุ้นกับมึงแล้วเนี่ย
เนี่ยเราขึงแล้วเราต้องจบให้ได้ภายใน
ตัดครับ
ครึ่งนี้ คืนเยี่ยม
นี่ไง
ครับสุด
ใส่โอ้โห
ไอ้ สัส
นี่เป็นลูกตั้งเตะที่แข็งแกร่งมากๆของ
ได้อีกหน่อยตะกี้น่าจะเลี้ยงจี้อีกหน่อยป่ะเอา
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
เขาจะทำได้ไหม
ขอเอาอีบาก่อนโอเคเสาแรกนะที่เดิมอ่ะอ่าตรง
ทำกัน
จัดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เนี้ย
งอก
ต่อเวลาพิเศษ
งอกงาน
เอ้ยไม่เป็นไรมึงดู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 
โดนหมดแรงแล้ว โดนหมดแรงแล้ว
กองหลังกูไม่มีพลาด
ไม่มีคำว่าพลาดอยู่เลยโอ้ลูกโทษ
โอ้โหอะไรอะกรรมการ
เฮ้ย
นี่ถ้าบอลจริงนะกระโดดถีบแล้ว
แล้วนะครับต้องเตะ
ขนาดนั้น
เป็นลูกที่ที่สุดนะครับ
ไปพี่ฟานใหญ่พลาด
น่าจะเป็นความกดดันน้อยที่สุดแต่อย่างไรก็ตาม
ลุย ตั้มสวยงามบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้จุดโทษแบบแหลกจริงๆผม
รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหม
อะไรเหรอ
ต้องนิ่งสุดๆครับ
โอ้
จุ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 
จูจูด้วย
ชินาโมมึงเซฟได้แย่มาก
ผมบอกเลยว่าระดับ อีบาต้องยิงแบบไม่ธรรมดา
หลอกผู้
เนาะ
ลื่นมึงลื่น
<laughs>
เดี๋ยวดูกูเซฟยิงซ้ายแน่นอนกูยืนให้เลยอ่ะดูนะกูยืนเลย
ดู ดู ดูเลย ป้าบ
สุดยอดมาก
<laughs> เอาซะมุมเลย เออ อ่ะโชว์ของหน่อย antihero ยังไง ยังไง
โอ้ย
<laughs> โอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ อะไรก็ไม่รู้นะ
สงสาร
เอาชิบหายตรงกลาง โอ้ตายแล้วมันเอาคืนว่ะ ผมไม่มั่นใจผมไม่ยิงตรงกลางผมยิงขวาแล้วกันตาม
อ้าว
คนละทีนะหายกัน เฮ้ยอยู่ๆแฟบผมหยุดอัดเฉยเลย
จะเป็นฮีโร่ในการยิงจุดโทษครับ
โอเค ไอ้นี่มันปากดีเนาะมันใช้ปากเล่นเกมปะเนี่ย
เฮ้ยก็เขียนก็เขียนบอกมันดิเขียนบอกมันดิโอชนะได้แค่จุดโทษไอ้ออน
เป็นประตูครับ
อ่าโอเคนะครับเราก็จบแมตช์สองแล้วนะครับ รอดู อี พี ใหม่นะครับว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับแมตช์สามนะครับส้นตีน chinnamohd นะครับทำให้ทีมเราแพ้นะครับแม่งเซ็งจริงๆเลย
ใช่หรือเปล่าว่า
เออขอบคุณมากนะครับ user ถ้าชอบนะครับช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับ ใครอยากเล่นกับพวกเราเดี๋ยวเราจะหาผู้โชคดีนะครับที่กดไลค์แล้วกดคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
กดมานะครับเขียนคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกับพวกเราด้วยดีไหม
ดีครับตามนั้นนะฮะก็เดี๋ยวพามาเล่นกัน
คอมเมนต์กันมาเยอะนะเดี๋ยวเราจะสุ่มจับนะครับเอามาเล่นกับเรานะครับ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับติดตามด้วยเด้อ